สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ คุณจะรับได้ไหมครับ ถ้าอายุขัยของ PlayStation 5 จะสั้นลงนะครับ เหลือเพียง 5 ปีเท่านั้นนะ ในปัจจุบันนะครับ วงการเกมเวลาออกเครื่องคอนโซลมานะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า cycle นะ หรือว่ารอบนะครับของการออกเครื่องนะ ก็คือทุกๆ1 cycle เนี่ยก็จะออกเครื่องใหม่ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ1 cycle ที่ว่าเนี่ยก็จะประมาณ 7-10 ปีนะครับผม อย่างเช่นเครื่อง PlayStation 4 เองนะครับ ก็ออกปลายปี 2013 นะครับ ตอนนี้เนี่ยปลายปี 2020 นะ cycle ก็จะประมาณ 7 ปีนะครับผม เพราะว่าตอนออกปี 2013 เนี่ยมันเป็นปลายปีมากๆนะครับ เราก็จะไม่นับเดือนพฤศจิกา 2013 นะครับ เราก็เริ่มนับ 2014 นะ ก็เหลือประมาณ 7 ปีนะครับผม จริงๆ cycle 7-10 ปีเนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ของ cycle ที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็รู้สึกว่าระยะเวลามันไม่ได้สั้นเลยนะ 7-10 ปีนะฮะ ก็รู้สึกว่านานเพียงพอนะครับ แล้วก็ทำให้ช่วงปลายยุคเนี่ยเราเห็นว่าเครื่องเนี่ยมีความล้าหลังทางเทคโนโลยีอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเป็น PC นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น PC รุ่นเก่าแล้วนะ ถึงเวลาที่จะต้องอัปเกรดสักทีนะครับ ก็ดูมีเหตุมีผลประมาณหนึ่งในการที่จะออกเครื่องใหม่นะครับ หรือว่ามีเหตุมีผลประมาณหนึ่งในการที่ได้เวลาที่เราชาวเกมเมอร์นะครับ ก็จะต้องเกิดอาการคัน อยากได้คอนโซล generation ใหม่กันแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า PlayStation 5 เนี่ยจะถูกวางกลยุทธ์นะครับ ให้ cycle สั้นลงนะ ให้ชีวิตของเขาสั้นลงเหลือแค่เพียง 5 ปีเท่านั้นนะครับ บอกก่อนว่านี่เป็นข่าวลือนะครับ ผมไม่ได้มีการให้ข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Sony นะครับ แต่ก็เป็นข่าวที่ถูกส่งต่อกันมากนะครับ ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาใน Twitter นะ แล้วก็ถูกรายงานนะครับ โดยหลายแหล่งข่าวเกมเลยนะครับ ข่าวนี้นะครับได้ถูกรายงานโดยเว็บไซต์ของไต้หวันนะครับ เป็น Original Post เลยนะครับ ที่ชื่อว่า digitimes.com นะครับ โดยเป็นการรายงานว่าเครื่อง PlayStation 5 นะครับ ซึ่งจะออกปลายปีนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ ภายใน 5 ปีนะ เครื่อง PlayStation 5 เนี่ยจะถูกผลิตนะครับ อย่างน้อย 120 ล้านเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขคาดการณ์ที่สูงกว่าของ Microsoft Xbox Series X ไป 1 เท่าเลยนะฮะ ซึ่งข่าวนี้นะครับมาจากการให้ข่าวของผู้ดูแลห่วงโซ่การผลิตในไต้หวันเองนะครับ โดยอายุนะครับของเกมคอนโซลเนี่ยจะถูกทำให้สั้นลงนะครับ จาก 6-7 ปีนะจะกลายมาเป็น 5 ปีนะครับผม และถึงแม้นะครับด้วยอายุที่สั้นเพียง 5 ปีนะครับ มีการคาดการณ์ว่า PlayStation 5 เนี่ยจะสามารถขายได้ 120-170 ล้านเครื่องนะครับ เมื่อเราเทียบกับตัวเลขปัจจุบันนะครับของ PlayStation 4 นะคือ 110 ล้านเครื่อง ก็ต้องพูดว่า PlayStation 5 เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะขายได้มากกว่านะครับ ในเวลาที่สั้นกว่าด้วยนะ ซึ่งถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงนะครับ ไซเคิลของ PlayStation 5 เนี่ยจะเหลือเพียง 5 ปีเท่านั้น มีเรื่องน่าคิดเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ อันแรกก็คือว่าคอนเซปต์ของการออกเครื่องย่อยๆหลังจากนี้นะครับ ทั้งตัว PlayStation 5 Slim นะครับ แล้วก็ทั้งตัว PlayStation 5 Pro เนี่ย แผนการออกจะเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าออกทุกปีนะ ปีนี้นะครับ ปีแรกของการออกคอนโซลเนี่ย ออกตัว Original มาใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ปีที่2เนี่ยออก Slim นะครับ แล้วหลังจากนั้นปีที่ 3 ออก Pro นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อเครื่อง Pro นะ ในปีที่3เนี่ยจะเหลือเวลาเล่นแค่ประมาณ 3 ปีเท่านั้นเองนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะออกเครื่อง PlayStation 6 นะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกมเมอร์เนี่ยยินดีจะอัปเกรดตามหรือเปล่านะ หรือว่าโมเดลทางการตลาดจะเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือว่าไม่มีเครื่องย่อยออกมาแล้วนะ ก็คือออก PlayStation 5 มาตัวเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอีก 5 ปีนะก็ออกอีกเครื่องหนึ่งมาเลยเป็น PlayStation 6 นะครับ ไม่มี Pro แล้วก็ Slim อีกต่อไป เรื่องนี้ก็น่าคิดนะครับว่าแบบไหนจะทำกำไรให้ Sony มากกว่ากันนะ แล้วก็แบบไหนจะสร้างความรู้สึกดีให้กับเหล่าเกมเมอร์มากกว่ากันนะ ออกมา 1 เครื่องนะครับทุกๆ 5 ปีนะ หรือว่า ออกมาแบบที่เราคุ้นเคยนี่แหละ มีหลายโมเดลนะครับในการปรับปรุงแก้ไขนะ แต่ว่า cycle เนี่ยก็จะยาวขึ้น แต่อย่างที่บอกนะครับว่านี่เป็นเพียงข่าวลือจากเว็บไซต์นะครับ Digitimes ในไต้หวันเท่านั้นนะ ซึ่งก็เคยคาดการณ์หลายสิ่งหลายอย่างก็ถูกนะครับ แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ผิดเหมือนกันนะ แต่ถามว่าความเป็นไปได้มีไหม ความเป็นไปได้ก็มีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเร็วขึ้นนะ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ ถ้าเรากลับไปดูแวดวงมือถือนะครับ ใครเลยจะคิดว่ามือถือเนี่ยจะสามารถออกรุ่นใหม่ๆได้ทุกปีนะ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆท่านเลยนะครับ ก็จะซื้อมือถือนะครับ มากกว่า 1 เครื่องนะ ในช่วงระยะเวลา 5 ปีนะครับผม ทำไมวงการเกมจะทำแบบนั้นบ้างไม่ได้นะครับ เพราะจริงๆ 5 ปีนี้ก็ถือว่านานนะ ถ้าเราซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มา 1 เครื่องนะ ใช้ไป 5 ปีนี้ถือว่าค่อนข้างเก่าเลยนะฮะ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ มีความเป็นไปได้แค่ไหนนะครับ ที่ Sony เนี่ยจะทำให้ cycle ของ PlayStation 5 เนี่ยสั้นลงนะครับ เหลือเพียง 5 ปีเท่านั้นนะ แล้วคุณรู้สึกว่าระยะเวลา 5 ปีเนี่ย อายุของคอนโซลเนี่ยมันสั้นเกินไปหรือเปล่านะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาในการซื้อหามาเล่นไหมครับ ก็แบ่งปันความคิดเห็นกันมาได้ครับผม หวังว่าข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนแมวนูนนะ สามารถกดจอยใต้ช่องได้นะครับ เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าอยากติดตามแมวนูนแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปที่เพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะ ที่นี่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผม ไปกดติดตามกันได้ครับ ผมแมวนูนนี่ลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ